แม่งเอ้ย แข็งขนาดไหน หนวดดิ หลายสิดอกให้ดูซิ อีกแล้วเหรอ ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่นานานะครับ ครับมื้อนี้ก็พามา แก้มือเบิ้งไม้ หนองสะแบงครับ ขอนแก่นครับ ก็มื้อนี้ก็จะเล่นในระยะ ห้าสี่ไปเลยครับว่าสิหาของใหญ่ไปเลยครับว่าสิหา รถถังไปเลยครับ ว่ามันจะเจอไหม แต่ตอนนี้ก็ลงไป สักพักแล้วครับก็ยังบ่ ยังบ่ได้แต้มครับยังบ่มีตัว แต่รู้สึกว่ามีปลาเขามาวนๆอยู่แต่มันเบิ่งอาการบ่ออกครับ ปัญหาหนองนี่ก็คือ น้ำมันเดินครับ เล่นบาลานเนี่ยทุ่นบ่อยู่เลยเนี่ยตอนนี้ทุ่นเดินขวาครับเดินเดินแล้วก็ <coughs> น้ำก็ก็สิกดทุ่นลง ก็เลยเบิ่งบ่ออกเลยว่าปลาเล่นหรือเอียงครับ แต่มันได้เล่นบาลานแล้วครับมันบ่ได้ประกอบไอ้ บ่ได้ประกอบไอ้ไม้ตายมาครับ แต่ไม้ตายก็เล่นยากคือเก่าครับมันปลา ก็เคี่ยวอยู่ครับ กินไม้ตายยากอยู่ปลาน้องนี่ เลยต้องเล่นบาลานซ์ครับเดี๋ยวมันก็ได้ตัวเองเบิ่งกันครับ นี่ครับตอนนี้ก็ทุ่นมันก็ เดินขวาครับ เดินแห้งเลยแหละเดิน <laughs> เดินสุดเลยแหละขวาสุดเลยแล้วก็กดทุ่นลง โอ้ย เอามาติดตามรับชมกันครับวันนี้จะแก้มือได้ไหม หรือจะ แห้วเหมือนเดิมก็ไม่รู้มีเวลาประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆนิดๆ ว่าจะได้อิหยังบ่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ทุ่นมันเดิน เดินขวาแบบสุดๆเลย ทุ่นเดินขวาแบบเต็มตัวเลย ปลาก็ เข้ายากอยู่ดอกครับปลามันก็เข้ามองนึง ทุ่นก็ร้อยไปอีกมองนึง น้ำเลิกใช้ได้เลยครับหาซี ประมาณสองเมตรกว่าๆพุ่นละครับ นึกว่าน้ำสิบ่ลึก น้ำลึกนี่หว่า เอาเผื่อของใหญ่อยู่ลึกๆแต่หน้าดินเพิ่นก็เข้าเรื่อยๆอยู่ครับ หน้าดินก็เข้าเรื่อยๆอยู่ แต่มันมีอาการอยู่ครับบ่รู้ว่าปลาหยังปลาน้อยมัน วนทุนยกทุนเล่นอยู่กันสิเป็นปลาบ่ปลาน้อยกับปลาจีนครับ <laughs> ปลาจีนกวนคือเก่า เอาก็บ่รู้ว่าปลาหยังกวนละ นี่ครับมีปลา วนๆทุนอยู่นะ แต่ยังบ่กิน น่าสิเก็บกิน ที่เหยื่อหล่นอยู่ หรืออาจจะเป็นปลา จีนคือเก่าครับโอ้ย แนวโน้มก็สิเป็นปลาจีนคือเก่าแหละครับ ยี่สกบ่รู้ว่าสิเข้าฟังบ่ ยี่สกนวลจันทร์ หรือจะเข้ามาไหมหรือจะปลาจีนกวนอยู่อย่างนี้ ถ้าน้ำมันบ่เดินมันก็เป็นตะตกอยู่ครับ มันก็พอรุ่นอยู่ แต่น้ำมันเดินครับ ไหลไป ปลาจีนแท้ๆครับนี่ ปลาจีนแท้ๆนี่ โอ้ ปลาจีนแท้ๆนี่ ว่าแล้ว แต้มแรกกับปลาจีนเลยกวนดีมากๆเลยปลาจีน มามึงสิจีนหรือบ่จีนก็ใส่อย่างเดียวครับ สับอย่างเดียว จีนหรือโอ้ย ไปเฮ็ดแดดเดียวก็ได้ตัว <laughs> จีนหรือบ่จีนครับบ่รู้แหละ <laughs> แม่งเอ้ย ขึ้นไปไม่อีก โอ้ย ตาย <laughs> จีนกวนแต่เร็วแท้ เนาะจีนกัน สับปลาจีนเล่นนี่แหละครับ จีนก็จีน สับเล่นนี่แหละ ถ้า ได้ก็เอาไปเฮ็ดแดดเดียว รูดให้มันแตกไปซะมันสิพาหมูแตกบ่ปลาจีนให้พาหมูแตกไปซะ ให้ปลาอย่างอื่นเข้า เอา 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 เอาขึ้นซื่อๆก็เกี่ยวอือหือ แม่แต่ปลาจีนกวนแท้นะนี่ วุ่นปลาจีน ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย โอ้ย อืม เก่งขนาดไหน หนวดดิ ไม่ขาดให้มันรู้ไป กวนดีแท้ กวนเกินไปแล้ว โอ้ยไปโทรมา โอ้ย มันกวนเกินไปแล้ว กวนกันเกินไปแล้ว มัน กวนกันเกินไป อ่าครับหนีออกไหมเนี่ย จะหนีออกเขาออกไหม มาครับจะหนี อ้าหมวยของเราออกได้ไหม จะมีเจอไอ้รถถังสักตัวไหม หรือจะหนี อ้าหมวยไม่ได้เลย จะหนีอ้าหมวยไม่ได้เลย เล่นแบบนี้ไม่ได้ถ้าจะกวนก็กวนดีๆ เอาสักข้อหน่อยเว้ย มันก็จะสับยังไงล่ะ ยังยังบ่เห็นอาการทุ่นแบบขาดขาดจักเทื่ออยู่ครับ อาการทุ่นแบบขาดขาดสักหน่อยก็ยังไม่เห็นเลยมัน งอกแงกงอกแงกงอกแงกอยู่แค่นี้นะนะ อาการทุ่นนะนะ หืม อะไรวะ อู้อีกแล้วเหรอ <laughs> หนีไม่ออกจริงๆว่ะ หนีเขาไม่ออกจริงๆ <laughs> หนีเขาไม่ออกจริงๆงานนี้ ขึ้นมาแล้วลงที่เดิมอย่างนี้กับเขาแหละ ขึ้นมาแล้วลงที่เดิมอย่างนี้ก็เขาแหละ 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 เอาลงอีกข้อเขียวนะใส่เลยเอา บอกได้ใจมากแต่ว่า ไม่โดนว่ะ ลงครึ่งข้อเหรอ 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 ไม่อยู่ ปะ เขาเหมือนเดิมครับน่าจะเป็นปลาจีนครับ มาครับ นี่เอากล้วยมากินครับ จะได้อะไร กล้วยกล้วยหน่อย <laughs> มันจะได้หาปลาแบบกล้วยกล้วยหน่อย อย่ายากเลย ได้ตัวยากหลาย อย่าหาตัวยากหลาย นะกินกล้วย มันจะได้กล้วยกล้วย มันจะได้กล้วยกล้วย ทุนเดินอีกแล้ว โอ้เซ็งเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ทุนเดินในปลาเล่นนี่หวะ โอ้ย นึกว่าทุนเดิน ปลาเล่นนี่หว่า ร้อยสิบดอกให้ดูซิ อีกแล้วเหรอ อาหมวยเหรอ นี่ไปทำแดดเดียวให้หมด เทศส้มเป็นเนี่ยมันสิดีเลยนะ แต่มันทำส้มไม่เป็น เอาเอาเอา จะหนีออกไหมเนี่ย กี่บาท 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 อุ้ย ตอนบ่าย สองโมงนี่มั้ง บ่ายสามโมงไปสอง สักบาทกันนะ นั่น ติดเสยเอาขึ้นมาติดเสย โอ้โห <laughs> ยกขึ้นมาเฉยๆเนี่ย ติดเสย มันก็ง่ายเกิน <laughs> กินกล้วยแล้วง่ายเกิน โอ้ย จะหนีออกไหมเนี่ย หนีเขาไม่ออกจริงๆครับ หนีเขาไม่ออกจริงๆ <laughs> น่าจะหนีเขาไม่ออกจริงๆ ยกขึ้นมาเฉยๆนะ มันแต่มันเล่นเยอะแต่ยิน ยกขึ้นมาเฉยๆ ยกขึ้นมาว่าสิเปลี่ยนเหยื่อเฉยๆเลย ปลาจีนล้วนๆเลยเข้ามา ครับเริ่มเก็บของครับ บ่ได้แต้มเลย ตั้งแต่นูนมาไม่ได้แต้มเลยครับ หนีไม่ออกครับวันนี้ก็ยังหนีไม่ออกครับ เจออาหมวยเหมือนเดิม ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะพอส่ำนี้ครับหมดเวลาแล้ว โอ้ยังหนีไม่ออกครับ ปลาอย่างอื่นไม่รู้ว่าไปอยู่ไสเบิด แต่เม็ดเขามาเต็มเลยครับแต่ไม่รู้ว่าเม็ดปลาอย่าง หรือเม็ดปลาจีนก็บ่รู้ มื้อนี้ก็ได้อยู่ประมาณสี่แต้มนี่มั้งได้ซ้ำเก่านี่แหละ โอ้ยหนีไม่ออกครับหนีไม่ออกปลาจีน หรือสิเล่นใกล้ๆสักสองเจ็ดล่องเบิงสัก งวดอยู่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาแก้มือใหม่อยู่เล่นสองเจ็ดเบิงเผื่อมีปลานิ่นปลาอย่างอยู่เลาะๆฟังเบิง แต่ออกไปไกลแห้งปลาจีนกวนครับ เอ้ามื้อนี้ก็คงจะพอสำเนียงครับไม่แห้วครับแต่นี้ไม่ออกครับ ผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้สู้คนครับถ้าเขามาเบิ่งเขามาชมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำกันดีครับสำหรับนี้ก็คงจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ